ก็จับตากันดูนะครับการทำงานวันนี้ Kick Off Start วันแรกเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นทั้งเรื่องของการแถลง
ค่ะ
Roadmap สิ่งที่ก้าวไกลเขาจะทำเนี่ยในปี 2567 นี้คืออะไร
ค่ะ
รวมไปถึงเรื่องของการทำงานในฐานะสส ว่าจะขับเคลื่อนไปในทิศทางไหนในฐานะฝ่ายค้านด้วยเนี่ยนะครับเราดูบรรยากาศกันหน่อยนะครับคุณคัชธาพงศ์รายงานสดเข้ามาครับ
ขอบคุณครับโดยนายพิธาก็ได้มีการแถลงเป้าหมายสำคัญของพรรคก้าวไกลในการทำงานตลอดปี 2567 นะครับโดยจะมีการเสนอกฎหมายรวมไปถึงการแก้ไขกฎหมายสำคัญนะครับเพื่อให้นโยบายเรือธงของพรรคก้าวไกลนั้นประสบความสำเร็จแล้วก็ยืนยันด้วยนะครับว่าพรรคก้าวไกลนั้นไม่ได้มีการออมมือกับกรณีปัญหาการคดีในกระบวนการยุติธรรมของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีครับ นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับในฐานะประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลแถลงแผนการทำงานปี 2567 ของพรรคครับหรือ MFP Strategic Roadmap โดยมี Big Bang หรือเป้าหมายสำคัญ 6 เป้าหมายครับได้แก่การทำให้ประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยเต็มใบทั้งการปฏิรูปทหารการแก้รัฐธรรมนูญการยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนครับผ่านการยกระดับสวัสดิการและขนส่งสาธารณะการหยุดแช่แข็งประเทศไทยผ่านการสนับสนุนการเกษตรการปฏิรูปรัฐครั้งใหญ่ผ่านการกระจายอำนาจและปฏิรูประบบราชการการเรียนรู้ทันโลกครับตัดอำนาจนิยมในสถานศึกษาและเสริมสร้างทักษะผู้เรียนและการเติบโตแบบมีคุณภาพนะครับผ่านการสร้างงานและสนับสนุน SME โดยวิธีการดำเนินการสู่เป้าหมายนั้นนะครับนายพิธาก็ชี้แจงนะครับว่าจะ ดำเนินการผ่านการแก้ไขกฎหมายที่เป็นอุปสรรครวมถึงจะมีการเสนอร่างกฎหมายครับรวมทั้งสิ้นจำนวน 47 ฉบับแล้วก็ยังจะต้องมีการสนับสนุนงบประมาณให้เพียงพอกับการดำเนินงานและกำหนดแผนการปฏิบัติการนะครับและพิจารณาความพร้อมของบุคลากรเพื่อให้เป้าหมายสัมฤทธิผลครับในการแก้ไขปัญหากฎหมายที่เป็นอุปสรรคนั้นนะครับนายพิธาก็ระบุนะครับว่าขณะนี้มีร่างกฎหมายที่สภากำลังพิจารณาอยู่นะครับทั้งการสมรสเท่าเทียมการแก้ปัญหาฝุ่นพิษการแก้ไขกฎหมายควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ขณะนี้ครับคณะรัฐมนตรีได้ขอนำไปพิจารณาเป็นระยะเวลา 60 วันครับส่วนร่างกฎหมายที่บรรจุเข้าสู่วาระการประชุมและรอการอภิปรายของพรรคก้าวไกลขณะนี้นะครับก็มีจำนวนทั้งสิ้น 70 ฉบับครับได้แก่การแก้ไขรัฐธรรมนูญกฎหมายโคนมกฎหมายคำนำหน้านามบุคคลเป็นต้นครับและก็ยังมีอีกหนึ่งร่างข้อบังคับการประชุมที่พรรคก้าวไกลได้เคยเสนอไปแล้วนะครับแต่ว่าถูกสภาปัดตกครับได้แก่ร่างข้อบังคับการประชุมสภาก้าวหน้านอกจากนั้นครับก็ยังมีร่างกฎหมายที่รอนายกรัฐมนตรีรับรองนะครับรวมไปถึงร่างกฎหมายที่กำลังรับฟังความคิดเห็นที่พรรคก้าวไกลได้นำเสนอนะครับโดยยืนยันนะครับว่านโยบายการสมรสเท่าเทียมสุราก้าวหน้าการยกเลิกการเกณฑ์ทหารการเปลี่ยนสปก.เป็นโฉนดการแก้ปัญหาฝุ่นพิษเป็นนโยบายเรือธงของพรรคก้าวไกลนะครับที่ได้มีการเสนอเป็นกฎหมายไปแล้วเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว นายพิธายังกล่าวถึงหมุดหมายสำคัญในการทำงานปี 2567 ของพรรคด้วยนะครับว่าจะมีการกำหนด KPI และตัวชี้วัดการทำหน้าที่ของประธานกรรมาธิการในสัดส่วนของพรรคก้าวไกลครับรวมไปถึงสสด้วยนะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้จากนั้นครับในเดือนเมษายนนะครับก็จะมีการพิจารณาแล้วละครับว่าจะมีการเปิดอภิปรายรัฐบาลในรูปแบบการอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือจะเป็นการอภิปรายทั่วไปครับก่อนที่จะมีการประชุมใหญ่ในเดือนเดียวกันเพื่อพิจารณาปรับโครงสร้างพรรคนะครับและในช่วงกลางปีก็จะมีการเตรียมการเพื่อการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2568 และในช่วงปลายปีครับพรรคก้าวไกลก็จะมีการพิจารณาส่งตัวบุคคลนะครับเพื่อลงสมัครการเลือกตั้งท้องถิ่น นายพิธายังกล่าวถึงการตรวจสอบรัฐบาลในฐานะฝ่ายค้านด้วยนะครับว่าจะมีการทำงานร่วมกันกับพรรคการเมืองอื่นๆทั้งพรรคประชาธิปัตย์พรรคไทยสร้างไทยพรรคเป็นธรรมรวมไปถึงพรรคเล็กครับเพื่อหาจุดร่วมในการทำงานร่วมกันและแจกจ่ายงานพร้อมยืนยัน เพื่อตอบโต้นะครับข้อกล่าวหาว่าพรรคก้าวไกลออมมือกับไม่ยอมตรวจสอบการดำเนินคดีกับนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนั้นนายพิธาก็ยืนยันนะครับว่าไม่เป็นความจริงแล้วก็ยืนยันด้วยว่าพรรคก้าวไกลทำงานอย่างตรงไปตรงมาแต่พรรคได้มองเป็นเรื่องของระบบนะครับไม่ได้มองเป็นเรื่องของตัวบุคคลดังนั้นจึงได้มีการเสนอร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมเข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรครับและนายชัยธวัฒน์ตุลาธนผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรก็ได้มีการตั้งกระทู้ถามในสภาผู้แทนราษฎรในเรื่องดังกล่าวแล้วด้วยครับ ครับนายพิธายังได้มีการกล่าวถึงการดำเนินนโยบายการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ด้วยนะครับว่าเบื้องต้นนะครับการพิจารณาดำเนินการนั้นก็จะต้องรอคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่จะมีออกมาในวันที่ 31 มกราคมนี้ก่อนครับ